หายไปแล้ว Skill ultimate พร้อมแล้ว
You have defeated an enemy. Kill. An ally has been defeated. Shut down.
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ViewSan นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาดันแต้มในโหมด CoV นะครับผมเกมนี้ก็มี Nakroth เม็ดส้มอยู่ในทีมด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะ ก็มาดูกันนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยผมจะโชว์ตึงได้ขนาดไหนนะมาเล่นในโหมด CoV นะครับผม เกมนี้ชนกับบีแจนนะครับผม บีแจนเนี่ยตัวต้นเกมค่อนข้างน่ากลัวนะครับผม damage เขาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะถ้าเราไปหลบ skill เขาไม่ได้นะครับผมแถมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเป็นถึงดาร์ซี่เม็ดส้มด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยจะพอสู้กับเขาไหวหรือเปล่านะด้วยความที่เกมนี้เนี่ย draft ทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยื้อ late ไหวอยู่นะครับผม เรียกได้ว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ย late game ค่อนข้างสบายนะครับผมมีเซเนียลโดดเนาะถ้าเซเนียลโดดผมแล้วลง fight เนี่ยยังไงก็น่าจะ fight สวยนะครับผม อันนี้ผมต้องเคลียร์ wave ก่อนนะ เป็นไปได้เราต้องรอเคลียร์ wave ที่หลังนะเราไปเคลียร์สู้กับบีแจนไม่น่าไหวนะผมโอ้โหซีเนียลไปโดนบีแจนนะพยายามตอดไปนะผมเหมือนลิกเตอร์จะดักในพุ่มนะอันนี้เราน่าจะต้องออกก่อนนะผม damage ต้นเกมเราไม่มีนะครับผมด้วยความที่บีแจนเขาเนี่ยถึกจาก passive อยู่แล้วนะครับผม ก็ต้นเกมเราเลยจะสู้เขาไม่ค่อยได้เนาะอันนี้เรา flick เล่นนะ ด้วยความที่เขายกเรา skill เราไม่โดนนะครับผม เราก็เก็บเขามาได้นะ ถึงแม้จะไม่ได้ first blood แต่อย่างน้อยก็ยังเก็บแลกเพื่อนมาได้นะถือว่าคุ้มแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปปิดลิกเตอร์ต่อนะครับผม โอเคไม่ต้องปิดละเพื่อนเราเก็บได้นะ ค่อนข้างสวยนะครับสำหรับต้นเกมนะ ก็มาช่วยป่าฟาร์มนะก็จะเวล4แล้วนะครับผม เดี๋ยวได้ creep สักตัวหนึ่งก็น่าจะเวล4แล้วนะ ว่าไงบีแจนโอเคเราหลบไอ้ตันเขาได้นะอันนี้เรารีบเล่นเลยนะครับผมด้วยความที่เราเลเวล4ก่อนนะเราพยายามยัดก่อนเลยนะครับผมโอเคครับสวย โอเคเพื่อเราน่าจะเปิดมังกรกันได้นะขออนุญาตกลับไปรีนะ หากใครกำลังมองหา skin RoV เท่ๆผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบเพลินๆและเป็นสายอนิเมะเหมือนผมเนี่ยผมขอแนะนำ Shark Premium ต้นเกมเราไม่มีอะไรมากเราก็หาฟาร์มไปก่อนนะครับผมเฮ้ยอะไรวะน่ะบีแจนเขาจะ ulti ใส่ผมนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่ผมหลบทันนะ อยู่ดีๆก็กด ulti มาเชยนะ เหมือนลิกเตอร์เขาจะพยายามกดเลนผมนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไป เคลียร์ wave บนเนี่ยนะ ตัวเราเนี่ยถ้าเราเคลียร์ wave ก่อนได้เนี่ยเราสามารถเดินไปเลนอื่นได้นะผมแต่ตรงนี้เนี่ย มันติด Vanguard นะเป็นไปได้ Vanguard นะผมอยากให้ทุกคนรับ wave ไว้นะครับผมด้วยความที่ตัวมันเนี่ยได้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับได้100 กว่าบาทเลยนะ ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยรวยไวขึ้นแล้วก็ boost level นะครับผม กลางจะมี fight หรือเปล่าลิกเตอร์เข้ามางัดนะ ต้องไปเติมเพื่อนนะครับผม มาเจอบีแจนชิบหายแล้วโดนรถบีแจนนะโอเคเปิดตีหลบไปก่อนนะครับผมบีแจนค่อนข้างแรงนะ โอเคครับฟิกเอาลิกเตอร์นะ ด้วยความที่เราสู้ กับพวกบีแจนไม่ไหวนะครับผมเราก็เปลี่ยนมาเอาอีกตัวหนึ่งนะครับผม พยายามรักษาระยะไว้นะ damage บีแจนเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนนะครับผมถ้ามันขี่รถแบบยกตันเราได้ combo เราเนี่ยเราอาจจะเสียเชิงเขาก็ได้นะครับผม เพื่อนไม่ว่างมารับกลางเราก็มารับกลางให้เพื่อนนะครับผม ไม่งั้นเนี่ยป้อมเราอาจจะแตกได้นะ พอเรารับ wave เสร็จเนี่ยเราก็ต้องพยายามกลับไปรับ wave เราให้ได้นะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียอีก wave หนึ่งฟรีเลยนะครับผมแล้วเราจะไม่ได้อะไรเลยนะ มันก็เหมือนเราเคลียร์เลนตัวเองเราไม่ได้ตังค์นะครับทุกคน โอเคได้2ตัวก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับผม ต้นเกมนี้ก็น่าจะฟาร์มไปก่อนนะฝั่งตรงข้ามเขาไม่น่าเล่น fight กันนะครับผมต่างคนก็ต่างหาเงินนะครับผม บีแจนเขาอยู่กลางนะผมรีบเคลียร์ wave นะด้วยความที่เขามีรถเขาอาจจะขี่รถขึ้นมาได้นะ เหมือนเขาจะขี่รถขึ้นมานะครับผม เอาจริงเนี่ยผมอยาก warp ลงไปเลนล่างนะผมแต่ผมเนี่ยเหมือนจะติด bug นะครับผมก็เลย warp ลงไปเลนล่างเนี่ยไม่ได้สักทีนึงนะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเกมเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่แก้ bug ตรงนี้นะผมเป็นตั้งแต่ตอนมันมาแรกๆอะทุกคนคิดดูโอเคครับช็อตนี้ฟิกเล่นนะ โอเคครับผมได้ลินดิสมานะได้ shutdown มาแล้วผมค่อนข้างดีเลย ก็พอเก็บ shutdown ลินดิสมาได้เนี่ยเราน่าจะพอเริ่มเล่นง่ายแล้วนะครับผมโหลิเลียค่อนข้างพลิ้วเลยนะครับผม เขาเป็น mage อีกตัวหนึ่งที่ mobility ค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็อาจจะเอายากนิดนึงนะครับผมถ้าไม่มี creep ให้เราชิ่งเนาะ แถมเรายังไม่12ด้วยนะครับผม ก็ต้องทำใจไปก่อนนะ บีแจนอยู่บนนะผมรีบเคลียร์ wave เลยนะตอนนี้ mage เขาก็อยู่กลางนะผมไม่น่ามาล่างทันนะ น่าจะตีป้อมแตกอยู่นะครับผมรีบตีเลยนะ ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวอะไรลงมาหรือเปล่า เหมือนลินดิสจะมาเราก็ถอยนะครับผม ตัวเราเนี่ยก็ ไม่ไปขนาดนั้นนะไม่เราอาจจะโดนปิดได้เนาะเราต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับผม เลนกลางว่ายังไงเพื่อนเราโดนไป2นะครับผมพยายามหามุมเล่นก่อนนะ ว่าไงนะคอสโอเคนะเข้าไปงัดนะครับผม ว่าไงครับผมตอนนี้ผมเล็งดาร์ซี่นะ ดาร์ซี่เม็ดส้มโดนผมนะครับผมช็อตนี้ ก็ไม่รอดนะ ตอนแรกเนี่ยว่าจะตามลินดิสนะครับผมด้วยความที่ผมยังไม่เวล12นะก็ skill เรายังไม่พอด้วยแหละก็เลยไปถึงเขายังไม่ได้นะผมไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไปแจก shutdown ให้ลินดิสได้นะผมเลย ไม่เข้าไปนะผมไม่งั้นเราอาจจะแจก shutdown ได้นะครับผมมันก็เสี่ยงเกินไปเนาะ ก็ยังน้อยเราก็ยังดีที่เก็บลิกเตอร์มาได้นะครับผม เดี๋ยวก็ดันบนต่อนะครับผม พยายามอย่าให้ wave ตกนะ เราได้ป้อมล่างมาเราต้องเอาป้อมบนคืนนะครับผม อีกนิดเดียวเราจะเวล12แล้วนะ ทำใจนิดนึงนะครับผมโหลินดิสเขาน่าจะเห็นผมแล้วแหละอย่างนี้ ดีนะครับเหลือ wave รถถังตัวหนึ่งนะ พยายามโฟกัสป้อมนะครับผม ถ้าลินดิสเขายังฝืนเคลียร์อยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเขาจริงนะครับผม แต่เหมือนเขาจะหนีแล้วนะเดี๋ยวเคลียร์ wave นี้เสร็จก็น่าจะไปช่วยป่าตี dark นะ กลางค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมช็อตนี้ผมตัดสินใจเปิดนะ เพราะจริงๆช็อตนี้น่ะค่อนข้างเสียดายนะผมคือผมเนี่ยเข้าไปเล่นค่อนข้างนานเลยนะแต่เซเนียลเนี่ยกว่าเขาจะโดดก็คือแบบเลือดผมหายไปครึ่งหลอดแล้วนะมันก็เลยทำให้ fight เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะผมแต่มันก็ยังได้อยู่นะแต่มันแลกเหมือนแบบเหมือนผมเข้าไปรับ damage ก่อนอะแทนที่แบบผมจะได้ทำอะไรได้นานกว่านี้เนาะเซเนียลเขาค่อนข้างช้านะครับผม ก็มาอีก fight หนึ่งนะ เก็บบีแจนมาได้นะครับผม ว่าไงดิกเตอร์ พยายามช่วยเพื่อนไว้ด้วยนะ โอเคครับไม่รอดก็ได้มา2ตัวนะสำหรับ fight นี้ เคลียร์บนต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ฝั่งตรงข้ามก็เหลือ3คนนะ ถ้าเราจะขึ้นบ้านก็ขึ้นตรงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะดีสุดนะครับผม หาตีบ้านแรกเอาก็ได้นะครับผม เราพยายามโฟกัสป้อมนะครับผม พยายามหามุมตีอยู่นะแต่เหมือนกิกซี่เราจะโดนนะครับผม ถามจริงไม่ได้ป้อมจริงดิเพื่อนโอ้โหไม่ได้จริงแล้วผมไม่มีคนตีป้อมเลยนะเมื่อกี้ โอเคดียังได้อยู่นะครับผมแต่คลิปเรามันหมดแล้วดิ เอาจริงช็อตนี้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยนะครับผมแบบเรามาขึ้นบ้านเขาเนี่ยแต่กลายเป็นเราเนี่ยที่เสียคนนะครับผม ก็ไม่ค่อยคุ้มนะ อยู่นานไปนะครับผมแทนที่ ทีมเราเนี่ยจะตีแล้วก็ออกมาก่อนนะ Dark ก็เกิดแล้วนะเพื่อนเอา Dark ไหม ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะผมยังไม่มี ulti นะครับผม wave บนค่อนข้างสูงเลยนะเพื่อน โอเคเหมือนเพื่อนเราจะหายนะผมช็อตนี้ ulti มาพอดีนะน่าจะเก็บลิกเตอร์แรกมาได้นะครับผมโอเค ดีนะครับเอลสูเรายังรอดอยู่นะ ตี Dark ไหมเพื่อน นี้ผมก็พยายาม ยื้อ ulti stack เนาะโอ้โหแล้วนาคอสเรา ไปโดนเขาอีกนะครับผมแทนที่จะไปตี Dark อย่างที่ผมบอกนะ ก็ขึ้นตอนนี้ก็ไม่น่าสวยนะครับผม ก็ตัดสินใจมาเอา Dark นะ ด้วยความที่ป่าเราตายนะผมก็ไม่มี punish นะช็อตนี้ต้องพยายามเล่นดีๆนะแต่เหมือนบีแจนเขาจะเข้ามาโยนนะผมช็อตนี้ก็เลยผมก็เลยเข้าไปกล้าเล่นเนาะ แต่เหมือนหลังจะโดนนะผมก็มารับเพื่อนหลังก่อนนะผมไม่กล้าเข้าไปลึกนะผมไม่งั้นเราอาจจะโดนฟรีได้นะ โฟกัสลิกเตอร์ก่อนนะครับผมโอเค เพื่อนเราได้ Dark หรือเปล่าเพื่อนได้ Dark นะครับผมโอ้โหช็อตนี้รับตีนค่อนข้างหนาเลยนะมันจ่ายหมดแล้วเพื่อนต้องให้นาคอสมาปิดนะครับผม เล่นหน่อยไหมเพื่อนมันอันนี้หมดแล้วเนี่ยโอเคนาคอสปิดค่อนข้างสวยนะ เหลือลินดี้ตัวเดียวนะครับผม ไม่น่าจะกันได้ปะนาคอสเข้าไปงัดหนึ่งเอลสูซูมหนึ่งก็น่าจะหายนะครับผม ว่าไงครับผมโอ้โหเอลสูซูมไม่โดน ว่าไงช็อตนี้นาคอสเข้าไปอาริสื่อสวยครับ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกมนี้เสียดาย fight ตรงเลนกลางมากนะครับผมถ้าเซเนียลเขามาติผม ไวกว่านี้เนี่ยก็น่าจะสวยกว่านี้เนาะเผลอๆเนี่ยผมอาจจะเก็บหมดด้วยนะครับผมสำหรับช็อตนั้นนะ ก็เกมนี้ก็โชว์ตึงให้เมส้มนาคอสเขาได้ดูกันหน่อยนะครับผมก็เพิ่ง re-rank มานะครับผมใน CoV ตอนนี้เนี่ยก็มีแต่คนตึงๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมก็สำหรับเซต item เนี่ยผมก็จะเอาไว้ท้ายคลิปเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เลยเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอขอบคุณครับ
And I wanna feel something, but all